สวัสดีค่ะว่าที่ Top Sales ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ดวงว่างมาอัดวิดีโอให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะคะ ตบมือนะคะ วันนี้นะคะมากับเทคนิคในการหาลูกค้าใหม่ค่ะ พี่ดวงมี 5 ขั้นตอนที่จะทำให้เราทำ prospecting ให้เราทำงานน้อยลง รอเรือมาเต็มแล้วนะ ให้เราทำงานน้อยลง แต่ว่าได้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าตัวจริงมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการทำงานน้อยแต่ได้ผลลัพธ์เยอะ และต้องหาลูกค้าใหม่ตลอดนะคะ หรือว่าต้องหาลูกค้าใหม่มาเติมเรื่อยๆ EP นี้มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่สำหรับน้องเซลล์คนไหนนะคะ ที่บอกว่าพี่คะหนูขยันค่ะ หนูโทรได้เป็นร้อยไม่เป็นไรนะคะ เพื่อ KPI ที่บริษัทตั้งไว้ <laughs> EP นี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่า EP นี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการทำน้อยได้มากนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการทำ prospecting หรือการหาลูกค้าใหม่นั่นเองนะคะ มันมี 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่วันนี้พี่ดวงเอามาฝากนะคะ มาดูขั้นตอนแรกกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เป็นขั้นตอนสำคัญมาก ถ้าขั้นตอนนี้ทำผิด ขั้นตอนที่เหลือพังนะคะ <laughs> ขั้นตอนแรกนั้นก็คือว่าเราจะต้องทราบก่อนค่ะว่าใครคือลูกค้าของเรากันแน่ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นลูกค้านะคะ ต้องเป็นลูกค้าที่มี potential นะคะ ภาษาเซลล์ก็คือ potential ก็คือว่าลูกค้าที่มีกำลังซื้อ มีอนาคต <laughs> ขายไปแล้วเขาต้องมีโอกาสที่จะมีความต้องการที่จะใช้ของเราจริงๆนะคะ วิธีการง่ายๆในปัจจุบันนะคะ เราสามารถที่จะดูได้ อาจจะดูจาก record เก่าๆ ดูว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่ซื้อกับเราใน Product ตัวนั้นเยอะๆ ถ้าเป็นน้องเซลล์ใหม่นะคะ ก็ไปถามรุ่นพี่ได้เลยนะคะว่า พี่ครับ ลูกค้าของพี่ครับ Top 10 เป็นใครบ้างครับ Top 5 เป็นใครบ้างครับ ลูกพี่ให้ชื่อมาแล้วก็อย่ารอช้านะคะ ไปทำการ research ดูนิดนึงว่า บริษัทเหล่านั้นทำธุรกิจอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงมีความต้องการใช้ของของเรา เราอาจจะต้องทราบถึงขั้นว่าเราเจาะกลุ่ม SME ที่มีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ มีความใหญ่โตอลังการขนาดไหนนะคะ หรือมีจำนวนพนักงานเท่าไหร่ ลักษณะพวกนี้เราจะต้องไปศึกษามาจากลูกค้าเก่าๆที่เคยซื้อนะคะ อย่างของพี่ดวงเองเนี่ยทำธุรกิจเป็น Product ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม มันจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งที่ซื้อเหมือนถมที่นะคะ หลังจากที่พี่ดวงไปศึกษามาแล้วก็พบว่า อ๋อ เขาเป็นธุรกิจที่ทำ OEM Product ที่ซื้อพี่ดวงเข้าไปเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อรอบเดียว เขาจะต้องซื้อหลายๆรอบตามจำนวนลูกค้าที่เขารับทำ OEM อย่างเงี้ยค่ะ พี่ดวงก็จะทราบแล้วว่า อ๋อ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มนี้นะ แล้วก็ทำ OEM ประมาณนี้นะ จะใช้เยอะมาก อย่างเงี้ย พี่ดวงก็จะไปเจาะเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะลองมองไปที่ลูกค้ากลุ่มที่เป็นเทรนในช่วงนั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเรารู้ว่าช่วงนี้เทรนอะไรกำลังมาแรง อุตสาหกรรมไหนที่ไม่โดนผลกระทบโควิด ลักษณะแบบนี้เราก็ต้องไป list มา แล้วก็ทำออกมาเป็น dream list เลย พี่ดวงจะเรียกว่า dream list นะคะ ใน1เดือนเราก็จะต้องมี dream list ออกมาเพื่อที่จะได้รู้ว่า เฮ้ย เดือนนี้เราจะต้องโทรหาใครบ้างนะคะ สำหรับคนที่ทำขั้นตอนนี้ผิดเป็นยังไงรู้ไหมคะ พี่ดวงมีนักศึกษา เป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะคะ Product ดีมาก Product เนี่ยเป็น Product ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเราจะใช้ Product ตัวนี้ในการดูดเอาแบคทีเรียออกมาจาก ตอนกระบวนการ packing นะคะ จึงมั่นใจได้ว่าบริษัทหรือว่าโรงงานไหนที่ใช้อุปกรณ์ของพี่เขาเนี่ย อาหารออกมาเนี่ยจะ clean มากๆนะคะ แล้วก็ไร้ซึ่งแบคทีเรีย Product ดีขนาดนี้ทำไมขายไม่ได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เขาโทรไปเป็นร้อยเลยค่ะ แต่ว่าทั้งปีที่ผ่านมาอาจจะขายได้แค่เครื่องเดียวหรือ2เครื่องเท่านั้น พอพี่ดวงเข้าไปวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าที่เขาโทรเนี่ย ปรากฏว่า โรงงานอาหารเนี่ยถ้าไม่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมบางอย่างนะคะ เขาจะไม่ใช้อุปกรณ์พวกนี้เลย เพราะเขามองว่ามันไม่จำเป็น นะคะ เราสามารถที่จะไปขายลูกค้ากลุ่มนี้ได้ กลุ่มที่ไม่มีใช้แล้วก็ไม่ได้มีมาตรฐานอะไร จะต้องตาม ISO พวกนั้นนะคะ แต่เราจะเหนื่อยมากนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่ดวงให้เขาโทรเฉพาะลูกค้ากลุ่มที่มี ISO พวกนี้อยู่แล้ว หรือไปตามบริษัทที่รับจดทำ ISO พวกนี้ก็ได้ว่าเขาไปโรงงานไหนบ้าง แล้วขอเข้าไปด้วย ลักษณะนี้ก็จะทำให้เขาทำงานน้อยลงทันทีนะคะ แล้วก็โทรเข้าไปเจอลูกค้าที่ใช่มากขึ้น โดยไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะไปบิวลูกค้ากลุ่มที่ยังไม่พร้อมพวกนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกสำคัญมากนะคะ พี่ดวงใช้เวลานานนิดนึง เพราะมันจะเป็นขั้นตอนที่จะบอกได้ว่าขั้นตอนที่เหลือเนี่ยมันจะได้ผลไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำให้ดีค่ะ เอาให้แน่ๆ ใครคือลูกค้าเราที่มันมีอนาคตที่เราช่วยเขาได้ แล้วก็ที่เขามี potential แล้วก็มีโอกาสในการขายต่อไปนะคะ จะได้ทำให้ เราไม่ หมดพลังไปก่อนนะคะ ในการตามหาคนที่ไม่อาจจะซื้อของของเราได้ในปี2ปีนี้นะคะ อันนี้คือขั้นแรกนะคะ พอขั้นแรกทำเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำขั้นที่2กัน ขั้นที่2ค่ะ คือการติดต่อเข้าไปแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากนะคะทุกคน โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะ ถ้าใครที่ใช้ ChatGPT นะคะ แล้วก็ เรามีสคริปต์โดยให้ ChatGPT ทำสคริปต์เนี่ยหนักเลยนะคะ เรา บางคนพี่ดวงเริ่มมีข้อความส่งมาจากซัพพลายเออร์นะคะ ส่งข้อความมาเหมือนก๊อปจากคอมพิวเตอร์จาก ChatGPT มาแบบนี้นะคะ อย่าหวังเลยว่าเราจะอ่านอีเมลพวกนี้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเราไม่ใช้ ChatGPT ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามีอีเมลแบบส่งเป็น ร้อยๆเข้ามาเนี่ย ถามว่าเราเปิดอ่านไหมคะ แทบจะไม่เปิดอ่าน แทบจะลบทิ้ง แทบจะเป็นสแปมทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3 ขั้นตอนที่2เนี่ย การทำข้อความให้มันเฉพาะเจาะจง ให้ลูกค้ารู้ว่า เฮ้ย เราต้องการติดต่อเขาจริงๆ จึงสำคัญมากในยุคนี้นะคะ ตั้งแต่การทำ อีเมลเข้าไปหาเขา เราจะต้องทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราศึกษาบริษัทลูกค้ามานะว่าลูกค้าทำธุรกิจประมาณนี้และเรารู้นะว่าเขาประสบปัญหาประมาณนี้เราจึงติดต่อเข้ามาเพราะเรามีสินค้าตัวนี้ใช้เป็นสคริปต์ประมาณนี้ได้เลยนะคะทุกคน เอาไป Copy แล้วก็ไปทำเป็นอีเมลได้เลยนะคะหรือแม้กระทั่ง cold call ค่ะ เราจะต้องทำให้เขารู้อะค่ะว่าเฮ้ยเราเตรียมตัวมาอย่างดีเพราะเราศึกษามาแล้วนะคะการทำ outreach หรือการทำข้อความหรือแม้แต่กระทั่ง cold call ที่บ่งบอกว่าเราศึกษาลูกค้ามาอย่างดีเนี่ยมันจะเป็นการเปิดประตูได้ตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรกที่เราโทรเข้าไป หรือเป็นการทำให้อีเมลของเรามันไม่ไปกลายเป็นอีเมลขยะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ศึกษาให้ดีข้อมูลอยู่เต็มไปหมดนะคะเรา สามารถที่จะทำให้ outreach message ของเราเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงได้แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะพี่ดวงบอกเลยนะคะ 100% นะคะถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้นะคะลูกค้าจะวางสายใส่เราทันทีลองไปดูอีเมลเอ้ยไม่ใช่อีเมลสิวิดีโอเก่าๆของพี่ดวงเนาะ มีสอนทำโคคอไปคร่าวๆอยู่แล้วนะคะหรือนักเรียนที่ผ่านคลาสพี่ดวงนะคะแน่นอนว่าสคริปต์เปลี่ยนนิดเดียวเนี่ยลูกค้าฟังเราทันทีลองไปดูวิดีโอเก่าๆนะคะได้เลยนะคะและนี่คือขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่3ทำอะไรคะหลังจากที่เราติดต่อหรือว่า outreach ลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจงได้แล้วลูกค้า น่าจะ อ่านอีเมลเราแล้วน่าจะอ่านข้อความใน LinkedIn เราแล้วนะคะ ขั้นตอนที่3คือพี่ดวงเกริ่นไปบ้างแล้วแหละในขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ เราต้องติดต่อไปในหลายช่องทางเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าเนี่ย ได้รับในสักช่องทางหนึ่งนะคะไอ้เทคนิคนี้นะคะคือมันจะทำให้เราเวลาโดยเฉพาะที่เราต้องทำโคคอเนี่ย มันจะทำให้เราโคคอง่ายขึ้นนะคะถ้าเราส่ง message ไปทาง LinkedIn ให้ลูกค้าแล้วลูกค้ายังไม่ตอบนะคะ เราลองส่งวิดีโอไม่ใช่วิดีโอสิอีเมลเข้าไปนะคะเราขออีเมลจาก operator ก็ได้เราขออีเมลลูกค้าจาก operator เข้าไปแล้วก็ส่งไปแนะนำตัวนะคะ ขั้นตอนอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำ calling เข้าไปเนี่ย calling เข้าไปมันก็ง่ายขึ้นเราอาจจะบอก operator ว่าพอดีมีคุยกันทาง LinkedIn แนะนำตัวไว้วันนี้จะโทรเข้ามาแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งได้ไหมได้นะคะหรือการโทรเข้าไปถ้าลูกค้ารับสายพอดีเราอาจจะบอกว่าพอดีเราเคยส่งอีเมลไปแนะนำตัวคร่าวๆแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นบ้างไหมถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรก็ชวนคุยต่อเลยแต่มันจะทำให้การโคคอเข้าไปเนี่ยมันไม่โคมากเพราะว่า ลูกค้าอาจจะเห็นเราแล้วแวบๆหรือเขาเห็นว่าเอ้ยเรามีความเขาเรียกว่าอะไรอะ กระตือรือร้นหรือว่าเรามีความตั้งใจจริงๆนะที่จะโทรเข้ามาหาเขาแล้วก็มีการติดต่อเขาไปทางช่องทางอื่นแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในสมัยนี้การติดต่อเข้าไปอย่างการโทรอย่างเดียวหรืออีเมลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันกินแล้วนะคะ เราต้องเข้าไปหลายๆช่องทางนะคะทุกคน ซึ่งไอตัวการทำการติดต่อเนี่ยมันก็วางแผนได้อะว่าเฮ้ย week นี้เราจะเมลนะเดี๋ยว week หน้า เดี๋ยว week นี้เราจะเมลก่อน week หน้าเราจะทำ LinkedIn ลองดูถ้าเรามีนะคะหรือว่าเราจะเมลสัก2 week week ที่3เราจะโทรนะคะ แล้วก็ week ที่4 week ที่4ขอทำนัด week ที่3อาจจะยังไม่ทำนัดก็ได้อาจจะโทรเข้าไปแนะนำตัวชั่วคราวไม่ใช่ชั่วคราว ทั่วไปนะคะแล้วก็เผื่อลูกค้ายังไม่มี requirement อะไรเราก็ติดต่อไปทาง week ที่4อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการทำนัดก็ได้แบบนี้นะคะการทำการติดต่อลูกค้าหลายช่องทางแบบนี้มันจะทำให้1คือเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยชอบที่จะให้เราติดต่อทางไหนนะคะ2คือมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่รู้สึกว่าโดนคุกคามเกินไปคือมันทำให้การติดต่อเข้าไปเนี่ยมันเย็นขึ้นมันไม่ทำให้เหมือนคนแปลกหน้านั่นเอง เลยมันก็เลยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยคุยกับเราได้ง่ายขึ้นตอนที่เราโทรเข้าไปเนาะนะคะและนี่คือขั้นตอนที่3นะคะ ขั้นตอนที่4ค่ะ สำคัญและสำคัญมากนะคะเป็นขั้นตอนที่จะมาชี้วัดเลยแหละว่าเฮ้ยการ prospecting ของเซลล์คนไหนเนี่ยคือตัวจริงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ทำขั้นตอนนี้กันค่ะขั้นตอนนั้นคืออะไรคะคือการวางแผนในการติดตามอย่างเป็นวินัยนะคะอันนี้พี่ดวงใช้คำว่าอย่างมีวินัยเพราะเราจะต้องวางแผนในการที่สมมุติว่าเราเมลไปแล้วหรือเราโทรไปแล้วครั้งแรกเนี่ยลูกค้ายังไม่มี requirement เราจะต้อง จดไว้ใน calendar ของเราให้มันเด้งเตือนเลยนะคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าต้องโทรหาเจ้านี้อีกรอบนึงนะคะเพื่อเช็คว่าลูกค้ามีอะไรให้เรารับใช้ช่วยเหลือไหมนะคะเพราะฉะนั้นคน เซลล์ทั่วไปค่ะอย่างมากนะคะเขาทำวิจัยมาแล้ว คือเซลล์ทั่วๆไปเนี่ยตามลูกค้าอย่างมาก2รอบนะคะ แต่จริงๆคนที่ทำให้การ follow up มันมีผลจริงๆในการวิจัยที่เขาทำมาเบื้องต้นนะ อย่างน้อยนะคะต้อง5ครั้งนะคะหรือ8ครั้งในบางครั้งนะคะ ลองคิดภาพถ้าเกิดว่ามีเซลล์สักคนหนึ่งที่โทรเข้ามาโดยไม่ได้มีความต้องการว่าจะต้องมาขายเราเลยนะคะแต่ทุกครั้งก็โทรมาเนี่ยมี information ดีๆนะคะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาอัปเดตโปรโมชั่นให้เราเรื่อยๆนะคะถามว่าถ้าเขาโทรมา4ครั้ง8ครั้งเรื่อยๆทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเฮ้ยถ้าเขาโทรมาแล้วเรามีโปรเจกต์จริงๆเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้เซลล์คนนี้ไหมนะคะ ถ้าเขาไม่ได้โทรมาเพื่อตามออเดอร์เรานะคะโทรมาแบบสร้างสรรค์ด้วยนะไม่ใช่โทรมาแบบ พี่คะเมื่อไหร่จะซื้อผมครับไม่ใช่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเราเราจะเปิดโอกาสให้น้องเซลล์คนนี้ไหมนะคะอย่างน้อยก็เห็นความตั้งใจมันว่าเฮ้ยมันติดต่อมาตั้งหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่ได้มา เร่งรัดให้เราซื้ออะไรเลยนะคะถ้าเป็นตัวเราจะให้โอกาสไหมนะคะตอบแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นลองทำดูค่ะอย่างถ้าเป็นตัวเราเรายังให้โอกาสเลยลูกค้าก็เช่นกันนะคะ เราลองทำการ วางแผนในการติดตามอย่างเป็นวินัยดูแล้วนี่คือขั้นที่4นะคะ ขั้นที่4เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงขั้นนี้เราอาจจะได้ลูกค้าแล้วแหละหลายเจ้าแล้วนะคะถ้าใครทำถึงขั้นสุดมาขั้นที่5ค่ะ ขั้นที่5คือ เซลล์ที่เป็นแบบเซลล์มืออาชีพนะคะ เขาจะมีการติดตามผลของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอย่าง sales manager อย่างพี่ดวงหรือว่าเป็น coaching เนี่ย เราจะต้อง track ให้ได้ว่า track ทุกขั้นตอนนะคะ อย่างลูกค้าที่เรา prospecting ในกลุ่มนี้ที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ย เราลองดูสิคะว่าหลังจากที่เรา ติดต่อลูกค้ากลุ่มนี้แล้วเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ในการ close sale เท่าไหร่ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราทำนัดได้เท่าไหร่ ลูกค้ากลุ่มนี้มี potential จริงไหม ลองเก็บ Data ดูค่ะว่าจากตอนแรกนะคะ น้องเซลล์ที่พี่ดวง advice ไปเนาะ เขาไปลองเก็บดู ให้เขาไปลองเก็บดูว่า เฮ้ย หลังจากที่เปลี่ยน prospecting เป็นลูกค้ากลุ่มนี้แล้วเนี่ย ปิดได้เท่าไหร่ จากตอนแรกที่100ปิดได้2 ตอนนี้อาจจะเป็น100ปิดได้10แล้วนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้ ปิดได้20อย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ถ้า100ยังปิดได้2อยู่ ก็แปลว่ามันน่าจะมีอะไร ที่มันผิดไปนะคะ เราก็จะต้องทำการ ปรับปรุงแล้วก็หาจุดที่เราพัฒนาได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่5ค่ะ เราจะต้องอย่าเพิ่งเชื่อใจในกระบวนการที่เราทำนะคะ ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็มีการตรวจสอบประเมินผลตัวเองเป็นระยะระยะนะคะ ถ้าคนที่เป็น manager ก็จะต้อง มอนิเตอร์ลูกน้องเรานิดนึงว่า เฮ้ย กลุ่มนี้เป็นไง โทร call นี้ใช้สคริปต์นี้เป็นยังไง ใช้ อีเมล format นี้เป็นยังไงนะคะ ลองใช้ การ follow ไม่ใช่ follow สิ ลองใช้การเก็บข้อมูลเก็บ Data ถ้าใครมี CRM ก็จะยิ่งดี เราจะเห็นชัด ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองเก็บ Data ไว้ใน Excel ดูนะคะว่า 1 เดือนที่ผ่านมา prospecting โทรไปกี่เจ้านะคะ ลูกค้าทำนัดได้กี่เจ้า ปิดได้กี่เจ้า ข้อมูลพวกนี้ สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเซลล์ที่เก่งจริงๆ คือเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองตลอดนะคะ แล้วก็ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ 5 ขั้นตอนนะคะ เรามาทวนกันนิดนึงนะคะ ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ ขั้นตอนในการทำ prospecting ที่ได้ผลนะคะ ขั้นตอนแรกคือ รู้ให้แน่ๆค่ะว่าใครคือลูกค้าเรากันแน่นะคะ เอาให้ชัด เอาให้แบบ หลับตาปุ๊บเห็นภาพเลยนะคะ แล้วก็ลองติดต่อไปในขั้นตอนที่2นะคะ แต่ขั้นตอนที่2ติดต่อไปธรรมดาก็ไม่ได้ ต้องติดต่อไปแบบ ข้อความที่เฉพาะเจาะจง ข้อความที่ลูกค้ารู้ว่า เฮ้ย เราทำการบ้านมานะคะ ไม่ใช่เป็นข้อความ อีเมลสแปมเนาะ ขั้นตอนที่3คือใช้ให้มันหลากหลายช่องทางนะคะ เราจะได้รู้ว่าลูกค้าชอบช่องทางไหนด้วย แล้วก็จะทำให้อย่างน้อยมันจะต้องมีสักช่องทางหนึ่งว่าที่มันติดต่อลูกค้าได้เนาะ ขั้นตอนที่4ค่ะ ติดตามอย่างมีวินัยการ follow up ที่มากกว่า2ครั้งนะคะ ทำให้ลูกค้าเห็นความตั้งใจ เห็นความจริงใจของเรา follow up แบบมีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่ follow up แบบโทรไปว่าเมื่อไหร่พี่จะซื้อหนูคะนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่4นะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่5คือการประเมินผลตัวเอง ปรับเปลี่ยนแผนไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันใช้ไม่ได้ ถ้าตัวเลขมันโชว์ Data มันโชว์ว่ากลุ่มนี้มันไม่ได้ เราก็จะต้องเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆนะคะ แล้วนี่คือ 5 ขั้นตอนนะคะ ในการที่จะทำให้เราทำ prospecting ให้ได้ผลนะคะ พี่ดวงเชื่อว่านะคะ ถ้าใครทำทั้ง 5 ขั้นตอนนี้นะคะ โลกในการทำ prospecting ของเราจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ เราจะไม่จำเป็นต้องโทรเป็นร้อย แล้วก็นัดได้1นะคะ เราจะไม่มีทางที่จะเหนื่อยฟรี เพราะว่าในแต่ละขั้นตอนที่เราทำเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นว่า เราจริงใจ เราพิถีพิถันนะคะ ในแต่ละขั้นตอน เราจะไม่ใช่เซลล์ที่วันนี้เปิด Google มาโทรหาใครดีวะ เปิด Outlook มา เฮ้ย โทรหาใครดีวะ ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว แล้วมันจะทำให้เราทำงานน้อย แล้วก็ได้ผลมาก ตามหลักการ 80-20 เลยนะคะ เราจะทำแค่ 20% ที่จะทำให้ผลลัพธ์ ยอดขายของเราออกมา 80% ทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทำงานน้อยได้มาก ให้เดินตามขั้นตอน 5 ขั้นตอนนี้ของพี่ดวงนะคะ ในการทำ prospecting ในการหาลูกค้าใหม่นะคะ รับรองว่าเราจะทำงาน สนุกขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอาไปทำขั้นตอนทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ แล้วก็ลองไปวางแผนดูกันในทีม หรือว่าถ้าใครเป็นน้องเซลล์ก็ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ manager มาสั่งงานเราเลยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรติดต่อพี่ดวงได้เช่นเคยนะคะ แล้วก็ตามพี่ดวงได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube สัญญาว่าเดี๋ยวจะหาเวลามาอัดวิดีโอให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่มีทักษะในการขายเพิ่มขึ้นติดต่อ เอ้ย ไม่ใช่ติดต่อ ติดตามพี่ดวงได้เรื่อยๆนะคะ องค์กรเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดต้องการให้พี่ดวงเข้าไปช่วยเทรนนิ่ง เข้าไปช่วยพัฒนาพนักงานขายของทุกๆคนก็ติดต่อพี่ดวงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้านะคะ มีอะไรก็ทักทายกันมานะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ